เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ครับพี่น้อง โอ้ครับเงียปูพี่น้องครับนี่ครับ
โอ้ล่ะ
โอ้ยพาวัดได้
โอ้โอ้ โอ้โอ้
โอ้เอาบ่น่ะดีกว่า
บ่
ครับกสวัสดีครับพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องสุบุสุขคนครับมื้อนี้พบกับน้ำมนต์พาลุย มื้อนี้จะมาซีดเบ็ดหน้าอ้ายครับผมผมมีเบ็ดมื้อนี้
สวัสดีครับ ผมพาหน่อยนะครับ
พระน้อยปืนเที่ยง
นี่ครับมื้อนี้มีปืน
ว่ามื้อนี้มื้อนี้มีปืนมาลองเบิ่งว่าเอาซื้อมาใหม่ว่าจะมันสิเป็นได
ว่า
พอมื้อนี้ มาใหม่มาลองเบิ่งใหม่ก็เลยบ่ทันได้ฮู้ว่าเป็นไดก็ก็เบิ่งเบิ่งเอาครับ
ครับ ครับเอาพันใจมีหยังเนาะดิน
ครับวันนี้ พันใจมากมือนี่มีเบ็ดมีมีอีปูน้อยมือนี่ที่มาใส่เอาปากคอใหญ่ อ่าเจ้าของหน้าเพิ่นนั่งอยู่ทางหลังหั่นล่ะนั่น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 
ครับผมเจ้าของหน้า
เออว่าป่ามีแต่ตัวใหญ่ออกจากสาเพิ่นอุ้ยแต่ตัวซ้ำแข็งแต่ว่าเบ็ดเฮาสิอยู่บ่นู่นนี่นี่เบิ่งดู มือนี่ บ่น่าจะผิดหวังเลยพี่น้อง
ครับ
อ่าสโลแกน
ครับ
มากับพันใจบ่ค่อยผิดหวังดอก
มื้อนี้ก็
อืม ถ้าเบิ่ง
สามพันแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่คือกันจักอย่างเนาะเบ็ดปืนเบ็ด จักมันสิเป็นจังไดจักสิมั่วจังได อ่ะมารับชมกันครับพี่น้อง
อืม
ลุยลุย
ค่อยเบิ่งอืม
งามซื้อหลายไปเลยจักพัน
บ่บ่บ่จมลองย่างไปรถ นี่ครับผมพี่น้อง มื้อนี้พานน้อย นะครับผม พากันมา ใส่เบ็ดครับผม พานใจมาใส่เบ็ดพี่น้องเงียปู นะครับ พานน้อยนี่เพิ่นสิมาจอบยิงปลาสะด้วยนี่แหละครับ ตามื้อนี้อากาศส้มครึมวะ ตามื้อนี้อากาศส้มครึมครับพี่น้อง ครับพานน้อยเพิ่นว่าจักสิเหลียวเห็นตัวปลาบ่ นะครับเพิ่นซื้อปืนมาใหม่ ปืนยิงปลาพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตอนนี้น้ำมนต์กับมาฮอด ไม้แล้วนะครับผม ครับ นี่แหละครับสาหน่วยนี้พี่น้อง อ่าเป็นของอ้ายนะครับผมบ่เป็นอ้ายน้ำมนต์แต่ว่าอ้ายฮักกันนะพี่น้อง เพิ่นซื้อป่ามาปล่อยตั้งแต่เพิ่นขุดสาใหม่ๆเหมือนครับพวกป่านิ่นป่าตะเพียน เพิ่นซื้อมาปล่อยตั้งแต่ขุดสาใหม่ๆครับพี่น้อง บัดที่นี่เพิ่นบ่เกี่ยเงียมัน ครับมันก็เลยกลายเป็นป่าป่านะครับ ครับคำว่าป่าป่าเนี่ยคือเป็นป่าธรรมชาติไปแล้วนะครับ ครับมื้อนี้น้ำมนต์เอาหัวอาหารมานะครับ บ่รู้ว่า อ่า ป่าจึงสิรู้จักหัวอาหารบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นซื้อมานี่มาปล่อยนี่เพิ่นก็เกียร์เที่ยเที่ยวสองเที่ยงเนี่ยนอกนั้นมากบ่ได้เกียร์เลยครับพี่น้องครับ สาตัวนี้ขุดมาหลายปีแล้วครับ ป่าก็มีอยู่แต่ว่าบ่รู้ว่า มันสิรู้จักหัวอาหารบ่พี่น้องเนาะเดี๋ยวน้ำมนต์ก็สิลองเบิ่งครับ ได้บ่ได้ก็จังว่ากันอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะ ครับผม หัวอาหารปลานิ่นครับพี่น้องไง เอารู้ว่าป่าจะรู้จักบ่เนาะ ป่าบ่ได้เกียร์เงี้ยเนาะ ป่ามันบ่เกียร์เงี้ยบ่รู้ว่าป่ามันสิรู้จักหัวอาหารบ่ มาลองมึงพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันสิอ้อยไปก่อน อ้อยให้ป่าเข้ามาก่อน นี่ครับผมปลาใจ เพิ่นก็ใส่เงี้ยปู นะครับ อากาศยามเช้าพี่น้องครับโอ้สดชื่นครับผม นี่ครับไปผมจะพาไปเบิ่งปลาใจใส่เงี้ยปูพี่น้อง
นี่เสียบเงี้ยปูเสียบเข้าคางกระดองมันหน่อยเดียวครับเงี้ยปู ปูเงี้ยปูอันนี้มันด่วนบ่ได้หมักปู ต้องหมักใส่โคน ปูสิได้ขาวใสปิ้งแล้วแต่อันนี้ ปูบ่ได้หมัก เดี๋ยวทำมารุ่นนะพี่น้อง
เหลือขั้นเดียวอ่ะ
เดี๋ยวขั้นเดียวใส่มาเศร้าหลัง
ฮะ เหลือขั้นเดียวพี่น้อง
มีปูน้อย นี่เดี๋ยวมันมาซอกกินมันมาไตง่อมๆปลาก็มาสวบบัวหลด
เบ้ย อ่ะพี่น้องครับ
ได้รุ่นอยู่พี่น้องอากาศมันบ่ฮ้อน ละ
ใส่เรียบร้อยแล้ววะ
เรียบร้อยแล้ว ใส่ขั้นเดียว ขั้นนี้บ่มีคนยาง คนบ่ยางดู
อีปูเบ็ดเฮาจากหลังล่ะ
เบ็ดเศร้าหลังอีปูเหลืออยู่นี่ มันสิบตัวนี่แหละว่าจะเอามา สามสิบหลัง เอามาเศร้าหลังเอาไว้สยามจักหน่อย
อีปูมันหน่อยเนาะพี่น้อง
ปูมันหน่อย
ปลาใจเราเบ็ดมากใส่บ่ได้ใส่หมดเด้พี่น้อง แต่ใส่อยู่ประมาณเศร้าก็หลัง
อ่าพอได้รุ่นพอได้รุ่น
โอ้ยอากาศพี่น้องเอ้ยสดชื่นขนาดเลยครับผม โอ้ยครับพี่น้องครับปลาใจเฮ็ดเงียปู <laughs> เฮ็ดกระป๋องเงียปูความพี่น้อง
โอ้โห
โอ้ยปูแห้งหน่อย โอ้ย
มันรู้ผมปูถือรอบก็บ่ออก
โอ้ปลาบูตัวนึงบ่นะ
อืมปูหน่อย
อ่ะ
โอ้ยตายตัว
อ่าแล้วปลาใจเลี้ยงตลกตลกให้กันเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ปูความไหม
อีปูความแล้วเงียปูความแล้วปลาหน่อยเอ้ยปลาใจเฮ็ดเงียปูความแล้ว
เดี๋ยวมือมันสิหมาน
ไปทางไหนเนาะเพิ่นเนาะไปจอบยิงปืนยิงปลาทางไหนเนาะ อะไรก็
คันแท้หอดคู่คุณหมอ
โอ้ยก็ฮอดแล้วเนาะ แน่น่า ฮะเพิ่นใส่เงียปูมาแล้วพี่น้องเพิ่นก็มานั่งพันยาสูบสำบายใจละ ครับเหลือแต่น้ำมนต์แล้วอ้อยเงียงไปแล้ว
ไอ้แล้วพี่น้องตัวนึงพูดอ่ะ
โอ้โหอย่าว่าว่าได้
โอ้โห โอ้โหเขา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 เป็นแล้วที่เป็นแล้วตัวนึงกำลังอัดกำลังอัดหุ่นมันแล่นไปหุ่นพี่น้องหุ่นหุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งคนอัดอัด โอ้
เดี๋ยวนะครับเด้อ
ออกมาแล้วจักต้องมาหูว่า ป่าหยัง เฮ้ย ออกมาออกมา
โอ้หลุดแล้ว
เนี่ย
โอ้หลุดหลุดหลุดมันแล่นตามมันแล่นตาม
ยัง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  อืม
ไปผมทำไมเด้อ
เออนั่น
เดี๋ยวตอนนี้พี่น้อง
น้ำมันกำลังอัดกำลังมัน
ป่าใหญ่อยู่ครับพี่น้องป่าใหญ่อยู่
ป่าป่าเยอะๆไป
ว่ามันไปทางคุณดิ
มันแลนมันแลน
เสียเขาปลาเสียเขาปลา
มันมันสิเขาป่าโอ้ย ไปแล้วพี่น้องพี่น้องรอมาโอ้ยเขาป่าหยะโอ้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 ยออกมาออกมาเมียน
ไอ้น้อยไอ้น้อยไอ้น้อยไม่ยิงไอ้น้อย
มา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 เร็วมายิงป่า
ไอ้ยิงเลยนี่
มา ออกมาแล้วออกมาแล้ว ไปไปไป อันผู้ถือกล้องพี่น้องเอ้ยกับพ่อคล้องคือกัน
ไปพี่ยับไปพุ่น
มามามันจะเล่
ยับพุ่น
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ยับพุ่น
อ่ะมึงมึงน้ำมนต์กำลังอัดป่าครับ มึงนี่นี่ นี่ ป่าก็อยู่ในน้ำอยู่เพราะท่านได้ขึ้นอยู่ มันเพราะท่านเมื่อยอยู่ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้อง มันสิไปพุ่นแล้วมันสิเข้าป่าหญ้า มึงน้ำมนต์กำลังเฮ็ด ตัวใหญ่เติบอยู่พี่น้องท่านเห็นโตอยู่ ขึ้นมาหน่อยนึงว่าหัน นี่นี่นี่มันเห็นคนมันก็มืบลงไปอีก ใจ ใจมือปืนสวนอยู่นี่ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผู้ภาคผู้ถือกล้องกับ มือสั่นนะพี่น้อง อืม มามามา มาป้าหยะป้าหยะ
ไปไปมา
โอ้ยปลายี่สกปลายี่สก
เดี๋ยวลาบแพ้เขาได้ลาบแพ้เดี๋ยวเรียนไหม
ปลายี่สก ไปไปย่างไปพุ่นย่างไปพุ่นสวนเลยนะ หันมันซุ
โอ้ยหันปากบอกเขาจะได้คนเดียว
หันไปลงน้ำไปพุ่น
เออไอ้ลูกพี่ไทยเอาจังหวะนี้ละน้ำ ไอ้น้อยไอ้น้อยจังหวะไอ้น้อยทื่นอยู่เด้อเราอย่าทื่นถึงเอ็นผมเด้อ เรียบร้อยเด้อถ้าถึงเอ็นได้หรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเบิ่ง เดี๋ยว ปลายี่สกปลายี่สก
เอาเอาบ่น่ะถือว่า
บ่
สอดสอดเออ
เออ
ถ่ายรูปพี่ถ่ายไหม
ถ่ายอยู่
ถ่ายตัวปลาน้ำ
นี่ ปืน ปืนเพิ่งกำลังยิงสวนปลายี่สกปลายี่สกพี่น้อง ปลายี่สกตัวแดงจึงครึ่งเลย อ่า มันกำลังขึ้นมาอยู่นี่ จับหางมันขึ้นมาโลดหัวหน้าโอ้ ปลายี่สกปลายี่สก
ครับติดทั้งเบ็ด
ติดตึงเบ็ดติดตึงปืนเนี่ยปลาอยู่ในป่าหญ้านั่นเห็นบ่พี่น้อง อืม
เดี๋ยว
นะเนาะพี่น้อง
ครับผม
ปลายี่สก
ติดทั้งเบ็ดติดทั้งปืนนะครับเบ็ดญาติเบ็ดขาดพี่น้องเอาปืนไว้ยิงเติมเลย
นี่
เอา
พี่น้องมาเบิ่งมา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 เดี๋ยวจมมาจมมา
ไปไปเลย
จมมา อืม นี่เอาลงเนี่ย โอ้ ตัวนี้สิบ่ได้สามโลอยู่บ่สามโลกว่า ไปหาซี
มันสิฮ้อน อันเอาเอาดวงเบ็ดออกก็มีหยังดวงเบ็ดจิปักมือ
เอาดวงเบ็ด โอ้ใครอยู่มันติดสองหมอง บ่เออ ติดเขาคีบ
นี่ครับพี่น้องครับ กินเบ็ดน้ำมันครับยามันหลุดครับเบ็ดเอ็นน้อยนะพี่น้อง ให้พาดหน่อยปืนน้ำไปอีก <laughs> ได้ลาบแท้พี่น้องมื้อนี้ ครับพี่น้องครับผม เมื่อกี้นี่ก็ได้ปลา ปลา
ยี่สก
อีสบใหญ่ตัวนึงพี่น้อง ได้อยู่ครับประมาณสามโล ครับ มาที่นี่ฝนก็ตกเลยพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วครับ
ลิ้นอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วครับพี่น้องโอ้บรรยากาศทุ่งนาพี่น้องเอ้ย สุดยอดขนาดเลยครับ ฝนตกลิ้นวันนี้นี่นั่งตกเบ็ด ได้ตัวนึงแล้วพี่น้องครับอ่ามาลุ้นกันคุณละครับจนก็จะฮอดบ่ายสามหมดละ ฮอดบ่ายสามป้าใจก็จะไปฮับร้าน
โอ้มื้อนี้บ่ผิดหวังเลยมื้อนี้บ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
บ่ผิดหวังเนาะ
เออ
นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ครับ ฝนก็ตกครับพี่น้องครับผม ท่านใจ กับพันหน่อยครับตัวนี้ พันหน่อยไปยิงปืนไว้แล้วครับพี่น้องฝนตก
แก็บเปียก
ครับแก็บเปียก <laughs> ครับโอ้พี่น้องครับบรรยากาศฝนตกสดชื่นขนาดครับพี่น้องครับ น้ำให้น้ำหน้าพี่น้องเอ้ย
อะไรเนี่ย
อืม
แจ๋ว
เอาหน่อยกินยังไงกินยังไงกินข้าววะ ข้าวตกแตก
แตกครับผม
กินอาหารป่าแม่ เอาละพี่น้องบาดนี้ฝนก็ตกลิ้นเปียกก็เปียก จืนขนมปังก็เมดย้อนให้ปลากินหลายๆ เออบัดนี้สิแม่บ้านเดี๋ยวสิไปสรุป หน้ากล้องลาบปลาเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง ลาบปลายี่โสเข้าละมื้อนี้เอา
เอาครับพี่น้องครับผมเราสิได้มาเยี่ยมเพิ่นอีกอยู่ครับ ฝนตกบ่เศร้าพี่น้องครับมันจืดมันแฉะหลาย ครับ ไปพวกเราพี่น้องไปลาบปลากินกัน
คือดึงไปจังซั่น
ฮะ อ๋อครับพี่น้องครับ นี่ปูปลาใจตัวนี้มีอาการครับพี่น้อง ครับเอาละครับพี่น้องครับเฮ้ย ครับ เฮ้ย ครับพี่น้อง เฮ้ย
หุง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  โอ้อ้วนอ้วน เบิ้งพี่น้องเบิ้ง
ครับพี่น้อง โอ้ครับเมียปู่พี่น้องครับนี่ครับ ใส่ยขั้น
เบ็ดเศร้าหลัง
โอ้ย
ใส่ถึงไว้ข้าวเดียว นะ
นี่พี่น้องครับ โบกไง เอ้ย โอ้ นี่ครับพี่น้อง อัน บกล้าไทยนี่ให้หน้าพี่น้องยามันหลุดเลยฝ่าขึ้น <laughs> เอาฝาใจมันแล้วครับพี่น้อง โบกไงอ่ะ อืม
ใส่ไปอีก
ใส่ไปอีกใส่ไปอีก ไอ้ เนี่ยปูยังไหลไปไหนล่ะ
นี่ปูยังหาหกตัวอยู่
โอ้ยหาหกตัวพี่น้อง
ที่ปูน้อยเพื่อความ
เอาครับใส่ไปที่เก่าแล้วครับพี่น้องตอนนี้
เพราะว่า เห็นอัน ยางมายังก่อเขาน้ำรถ ตายเป็นโอ้ยยังไม่ตาย
นี่อีกขั้นหนึ่ง
อีกอย่างนึงอย่างนึงญี่ปุ่นหลังสุดท้าย
อยู่ใส่ลังไทย
พี่พี่
โอ้พี่น้องคุณครับแหลกขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง
อืมฝนจะตก
ฝนก็ได้ ครับ นี่ก็ป้าใจยามเบ็ดเที่ยวนี้เราก็สิพากันขึ้นบ้านเลยพี่น้อง ครับขึ้นบ้านไปล่าปลา
พี่น้อง มาข้าวนี่ ถือว่าบ่ผิดหวังได้ข้าวเดียว อืม ปลาเบ็ดฝรั่งห้องกับปลายี่สกเห็นบ่ตัวหนึ่ง เงียบปูตัวหนึ่ง
ครับอันนี้กับผลงานของปืนนะครับ
ปืน ปืนตัวหนึ่ง
<laughs> แต่คนละตัวถึงถึงคนละตัว
<laughs> ย่างละตัว
ข้าหน่อยไปซุ่มเอาอยู่ไสน่ะ
อ๋ออยู่สามเท่า
นะ
เอ
แล้วครับ
สาเทิงนี่ละอืมเนาะ
อก็
ย่างละตัวพี่น้อง
เออ
พอได้กินมาข้าวเดียวเด้ฝนตกซื้อได้นี่ถ้ามันแดดออกสิไข่อยู่
เออ ไป
เออกันแดดออกครับนี่
อืม
ครับพี่น้องครับ
เอาพี่น้องเอาลงกัน
อ๋อเอาใส่ไปไปแล้วกันมานี่
อืม
บ่ตัวนั้นน่ะใส่ถุงเจ้าแน่ อืม
ครับพี่น้องครับฝนก็ตกเนาะพี่น้องปลาก็ได้พูละตัว ข้าหน่อยเพิ่นไปซุ่มเอาปลาตะเพียนไง ครับเลยไปทายเพิ่นครับเพราะว่าอยู่ไกลอยู่ใกล้กันบ่ได้ <laughs> ครับพี่น้องครับ วันนี้นี่ก็จะกลับบ้านนะพี่น้องเนาะฝนมันตกบ่เศร้าแล้วครับมันจืดมันแสครับ เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วครับผม
อ่ะ มื้อนี้สิช่ำแล้วแล้ว อันนี้ ถอดเก็ดครับ
โอ้ ย
เก็ดแดงยังครึ่งเลย
โอ้ยแต่สั่งๆเนาะเนาะ
เออแต่สั่ง ก็ได้สั่งมา เดี๋ยวน้ำหนักก็ได้ สามโล
ได้ปะ
ได้สามโล
อืม
อืม สามโล
ครับตอนนี้ปลาใจเพิ่นซ้ำแหละปลาตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ลากินแซ่บๆครับมาเบิ่งฝีมือปลาใจ ลาบปลาแล้วเคยเห็นแต่ลาบเนื้อ อ๋อพี่น้องตอนนี้ก็ ต้มปลาแล้วครับอันนี้ต้มหัวปลาครับ ต้มหัวปลาตัวนั้นแหละพี่น้อง เอ้ยครับ เดือดฟดบุบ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 
เดี๋ยวซิมึงน้ำต้มก่อน ปาดโถผักตะขั้นกับพ่อทอเดี๋ยวใส่ผักกระแยงก่อน
เออผักกระแยงมาใส่ผักกระแยงมาใส่
ใส่ผักกระแยง ผักกระแยงเด้อบ่แม่นโออิชินี่ผักกระแยง
ผักกระแยง
อืม ผักกระแยง
ใส่ลงไป แกงปลาใส่ผักกระแยงหอมเลยครับพี่น้อง
หอมไปบัดนี่ อืม
หอมไปพี่น้องหอมไป
อืมให้ ให้น้ำมนต์มาเอาดังมาใกล้ๆดูนี่ หอมห่วยเลยล่ะ
อัน อันนี้ฟักเลยครับพี่น้องนี่
ฟักแล้วนี่เอาไปด้วนให้สุกแล้วครับปลอดภัยปลอดภัย
พร้อมปรุง
อืมพร้อมปรุงให้มันเย็นกว่านี้สักก่อน
เก็บผักยัง
ล้วนล้วนน้ำร้อนเรียบร้อยเห็นไหม
ล้วนเตาไฟเลยล่ะ
อยู่หลังบ้าน
น้ำต้มหยอด สองซอพี่
อยู่หลังบ้านแต่เขา
ข้าวคั่วผงชูรสใส่แล้วครับพี่น้องนะสิบีบบักนาวมัน
เฮ้ยบักนาวบีบใส่
บักนาวกับบักนาวสุก
สมปากนะ อึบ
มันบ่หวานหรือเปล่าท่าน
แห้งโสมคักบักนาวสุก
แม่นบ่
อืม
นาวสุกแห่งสมเด้อบักนาวสุก น้ำปลา
น้ำปลา
ว่ามันสูงมัน
ตามด้วย
ไม่ขี่ม้าหรอก
หอมเครื่อง
หอมเครื่อง
อืม
ใช้ชูรสหรือเปล่า
ได้แล้วครับ ปุ๋ยนี่ลืมอะไรครับปุ๋ยนี่
โอ้
มึงว่าบ่นี่
หลายแซ่บหลาย
อืม
ครับฝีมือปลายใจครับพี่น้อง
อ่ะสิสิตักต้มปลาเลยบ่นี่ ต้มหัว นี่หัวซีกเดียวด้วยนี่ ซีกเดียวอันนี้หนังมันเด้อนี่ไล่ๆนี่หนัง
หนังมันเนื้อหนังปลา
แล้วหนังปลาหนังปลา
โอ้ คือส้มสัน
เดี๋ยวหาหมองแซ่บๆอีกก่อน
น้องเอ้ยอายหอมหุยๆนะครับพี่น้องครับ
หอมผักกระแยง สุดยอด
ยอดครับ นะครับพี่น้อง
ลูกโดดมัน
ลาปลา ผักเอ้ย
นี่ผักผักกระโดน
อืม
มีบักแตง
ผักผักริมรั้ว
ต้นหอม เบิ่งดู
ผักผักริมรั้ว
อ่ะพานหน่อยกันมาแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องเอ
เห็นมั้ย
้
ครับ
ย
โอ้เนี่ยแขกข้าวไหม
อาจารย์ข้าครับ
สมสม
เสียงอาไหม
กินข้าวเด้อ
เอาละครับนะ
ตัวไหนบ่ ดูนี่หนังตาบสวงนี่
อืมสิแล้วครับแซ่บแซ่บแซ่บ
อ่ะ
ตัวตัวต้มนะพี่น้อง
โอ้อันนี้ยังนี่ใสบ่นี่
ตัวต้มนี่ บ่อันนี้ตาบสวง อืม อันนี้ตาบสวง ใส่บ่เอาครับใส่บ่เอาเอาเอาแต่พุ่งกะทิเพิ่นนี่พุ่งกะทิเพิ่น เดี๋ยวพันใจสิ โชว์ออกโอ้แบ่งเครื่องซะไปบักหน่วย บักพริกนี่
ประกาศเป็นไว้เลย
เออบ่กล้าเบิ่นหน่วยวะ
โอ้ยใส่หมดหน่วยรถมันจังแซ่บ
บ่ นี่เบิ่งพี่น้อง ตาบสวงบักพริกหน่วยเครื่องหนึ่ง กินให้เบิ่ง อืม
บ่เลยแก่ข้าวเนาะ
ฮ้อนอยู่ฮ้อนอยู่ โอ้ย มันสิเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บ
อ่า ครับพี่น้องครับบัดนี้นี่ก็ สิกินข้าวกินน้ำนะพี่น้องเนาะน้ำมนต์ที่กินข้าวกินน้ำครับขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เนาะจบไว้เพียงแค่นี้แหละพี่น้อง ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำมนต์พาลุยเด้อพี่น้องเด้อ บัดที่นี้ก็สิเริ่มเฮ็ดคลิปแล้วครับ ครับจังได้ก็ฝากติดตามให้แน่ นะครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ น้ำมนต์กับ อ่า พานน้อยกับพานใจกับชีลาแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<coughs>